ต่ำคือแดนเขตแผ่นดิน เขตเมฆินเขตแดนฟ้า สูงส่งเหลือคณา พาให้คะนึง แดนดินแดนฟ้า ตราไว้ประหนึ่ง แยกส่วนที่พึง ตรึงรู้กันฟ้าแบ่งดิน
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการดินอุ้มดาวทางโทรทัศน์เพื่อมนุษยชาติ FMTV นะคะ ออกอากาศทุกวันพุธและวันศุกร์นะคะ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที รายการดินอุ้มดาวนะคะเป็นรายการที่ ดำเนินรายการโดยทีมงานของสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจนะคะ วันนี้เพียรพิมพ์ไพรศรีเกิดเข้ามาดำเนินรายการร่วมกับคุณหน่องพิจิตราจันประภาพนะคะ โดยยังคงอยู่กับแขกรับเชิญของเราคือพี่เข่งใจแก้วอโศกตระกูลค่ะเจริญธรรมสำนึกดีทั้งสองท่านค่ะ
ทำค่ะ
อย่าลืมทำค่ะ
เมื่อวานนะคะเราก็ ถือว่าไปชวนคุยกับพี่เข่งเป็นตัวแทนของบริษัทขอบคุณซึ่งเป็นองค์กรหนึ่งของชาวอโศกตั้งอยู่ที่ชุมชนสันติอโศกนะคะก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของพี่เข่งกับการใช้ชีวิตในรอบหนึ่งวันทั้งเรื่องของบริษัทขอบคุณทั้งเรื่องของวิถีชีวิตที่อยู่เข้าสังคมที่อยู่นอกขอบคุณเนาะแต่มาอยู่ในสังคมสาธารณโภคีนั่นแหละ คือบรรยากาศของการตื่นเช้าทำวัดเช้าปอกผลไม้อยู่บริเวณโรงครัวให้บริการพี่น้อง แล้วก็จะดูภาพเป็นส่วนใหญ่อะพี่เข่งเราก็จะเห็นภาพของความงดงามนะคะวันนี้ก็อยากจะให้ย้ำเห็นในภาพบางส่วนบางตอนนะคะพี่เข่งคะขณะเดียวกันก็อยากให้พี่เข่งเนี่ยในฐานะที่เป็นนิสิตมวช.แล้วก็เป็นนักศึกษาของวบบบ.ด้วย ขยายผลในการเรียนรู้ในเรื่องของภาคปฏิบัติในเรื่องของรูปธรรมสู่เรื่องของนามธรรมหรือเรื่องปริยัติให้น้องๆได้ร่วมศึกษาในแง่ของการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะพี่เข่งคะ เดี๋ยวสักครู่ในห้องนะคะอาจจะต้องขอดูภาพอินเสิร์ตในช่วง เราจะดูตรงไหนกันก่อน แล้วแต่นะแล้วแต่พี่เข่งบอกค่ะคือตัวเองก็เห็นพี่เข่งทำงานแล้วก็เรียนรู้จากการทำงานอย่างเช่นการปอกผลไม้ปอกสับปะรดก็ได้สัจธรรมใช่ไหมคะทีนี้บรรยากาศ ที่ศาลาพี่เข่ง
มันไหวมันรีบ
ที่ศาลามันรีบใช่ไหม
ใช่
ใจเร่งหรือเปล่า
ไม่ได้เร่งแต่ว่าเร่งฝีมือว่าจะให้ทัน
อ๋อ
เมื่อ เวลาแค่ ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงหรือยังไงแค่นี้เองตอนเช้า
มันมีกรอบเวลาที่จำกัดอยู่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า7 โมงกว่าๆ
อืม
สัมมนาบิณฑบาตก็กลับมาก็ต้องตักผลไม้นี่ต้องรีบมากเลย
อืมอืม
พอเสร็จที่โต๊ะแล้วไม่เป็นไรแล้วตอนนี้คนกับ
อืม
ที่ศาลาก็ ต้องรอถึง8 โมงอะไรอย่างนี้ได้
เนี่ยพี่ช่วยเล่าขยายบรรยากาศของใจให้ฟังหน่อยได้ไหมการทำงานในช่วงเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ ใจต้องตั้งฉันทะไว้ก่อน มีความยินดีก่อนเพื่อนเลย
อืม อืม
ตอนยินดีว่าเราทำอะไรเราจะไปทำอะไรเพื่ออะไร
เออ
ต้องรู้ตัวเองก่อนว่า
ค่ะ
เราทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะทำเพื่อลดกิเลสตัวขี้เกียจ
ค่ะ อืม
หรือว่าลดกิเลสตัวที่เรา เคยเอาสบายไว้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ชอบทำงานมากๆอ่ะแต่ก่อน
ค่ะ
เพราะว่านี้ต้องตื่นทุกวันนะพี่เข่งทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ
แต่ ต้องตื่นทุกวันเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าหยุดถ้าหยุดเมื่อไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ผลไม้ในตู้มันก็จะ
เน่าเสียแหละ
เน่าเสียแล้วก็
เน่า
เออ
คนก็ไม่ได้กิน
เออ
สมณะก็ไม่ได้ฉันอะไรเงี้ย
เออ
ตัวสำคัญก็คือมีฉันทะเพราะว่าทำก็ไม่ได้เงินด้วย
มีฉันทะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
พี่เข่ง
ตัวจิตปฏิบัติ
เดี๋ยวพอถึงจุดนี้นะมีจิตฉันทะใช่ไหมพี่ก็ต้องพุ่งเพ่งตั้งใจที่จะทำในเงื่อนเวลาที่กำหนดใช่ไหมใจพี่ก็ต้องพุ่งไปตรงนั้นมีเพื่อนเนี่ยนะมาแทรกระหว่างทำงานพี่รู้สึกไง
ใช่ ก็มีจังหวะที่บางทีทำไปด้วยก็
มันเร่งอ่ะ
ทำไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยได้มีคนมาปรึกษาตลอด
เหรอ
เวลาปอกผลไม้นี่ก็มายืนคุยเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หงุดหงิดรำคาญเหรอ
ก็เขาพูดแต่เรื่องก็ดีอ่ะเรื่องที่ทำให้เราได้รู้บรรยากาศที่เขา
เหรอ
อึดอัดอะไรบ้างบางทีเขาก็มา
อ่า
พูดเราก็ตอบไปก็มือเราก็ทำไป
อ่า
ก็ได้อ่ะทั้งสองส่วนนะ
แล้วเดี๋ยวปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้แล้วอดีตอะพี่ถ้าผ่านมาสัก5ปีมันเคย
อดีตนี่รำคาญมากเลย
<laughs> หนูก็อยากรู้ตรงนี้มันรำคาญไหมหนูเป็นไงตอนเนี้ย
เมื่อก่อนนี่นะ เหมือนฤาษีเลยอ่ะ
ค่ะ
อุ้ยทำไมเราอยู่คนเดียวมีความสุขนะใครมากวนตอนเรากำลังยุ่งๆนี้รู้สึกว่าอยากให้เขาไปเร็วๆอะไรเงี้ย
เออ เออ
ทำไมพูดมากอย่างคนนี้อะไรเงี้ยนะแต่
เออ
ไม่แสดงออกแต่ก็เป็นที่ปรึกษาเขาแหละแต่ใจนี่ไม่นิ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่า
ใจมันก็บอกว่า
ใจไม่ยินดี
ทำไม ไม่ยินดีกับที่เขามายุ่งวุ่นวายกับตอนที่เรายุ่งอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
แต่ทุกวันนี้
อ่า
จิตมันนิ่งเพราะว่ากิเลสตัวที่รำคาญเราได้ลดลงไป
มันลดลงไปใช่ไหมคะมันเห็นชัดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ลดลงไปแล้ว เห็นชัดเลย
อ๋อใช้เวลานานไหม
ก็นานเหมือนกันแหละมันแต่ละอย่างมันแกะง่ายที่เมื่อไหร่อะกิเลสแต่ละตัว
<laughs> ค่ะพี่
มัน
ไม่
โอ้ย
ไม่ง่ายเหมือนปอกสับปะรดที่พี่เข่งบอกอะนะ
มันไม่ง่ายเหมือนปอกสับปะรด
กว่าจะแกะได้แต่ละตัวนะคะพี่
ปอกสับปะรดหมดตู้ยังง่ายกว่าอีก
ค่ะ
ก็เห็นใจนะเห็นใจคนเราถ้าจิตใจมันยังไม่ฝึกฝนพอสมควรนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเอากิเลสแต่ละตัวออกนี้มันก็ยากนะ
ค่ะ
ต้องหมั่นฟังธรรมต้องหมั่นตื่นนอนต้องหมั่น
อืม
ทุกอย่างที่เราฝืนนี่แหละมันกำไร
ค่ะฝืนไว้ได้
อืม
ตามใจ
กำไร
ตามใจที่ขาดทุนทุกครั้ง
ค่ะโอ้สาธุ
พอเขาในตอนนี้นะตอน
แหมรู้สึกว่า
ค่ะ
แหมรู้สึกว่าเราสองคนนี่จะทิ่มแทงหัวใจ
ทิมแทงทิมแทงโอ้
<laughs> เพราะว่าเราก็กำลังภาคเพียรปฏิบัติ
แต่มันเป็นหลักการปฏิบัติ
อยู่ในช่วงนี้ค่ะพี่อยู่ในช่วงนี้ค่ะยื้อยื้อยักยักยื้อยื้อยักยักอยู่นี่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันต้องฝืน
ค่ะ
อืม
กิเลสปฏิบัติธรรมนี่ไม่ฝืนนี่มันไม่มีกำไรนะมันเป็นมีแต่ตามใจตัวเองมันขาดทุนทุกครั้ง
ค่ะ มันก็เหนื่อยสิพี่ทุกข์ด้วย
มันสองต่อถ้าเราไม่รู้จักฝืนนะมันก็ทุกสองต่อแต่ถ้าเราฝืนไปฝืนไปจิตเราก็เบาขึ้นเราก็เหนื่อยแค่ร่างกายข้างนอก
อ่า อ่า
แต่จิตใจเราไม่ไปเหนื่อยแทนตรงนี้
ไม่เหนื่อยนะใจไม่เหนื่อยละ
อยากจะให้พี่เข่งลองยกตัวอย่างที่มันแบบชัดๆแบบบางคนก็บอกอ่ะทำแล้วมันทรมานนะรู้สึกทรมานจิตใจตัว
ใจ
ไม่ไหวแล้ว
เองแล้วเกินต้องฝืนหน้าดูแล้วมันได้อะไรที่ชัดๆนะพี่
ฝืน
อืม
อ๋อต้องฝืนแล้วต้องมีปัญญาด้วย
เข่ง อืม ค่ะ
ไม่ใช่ฝืนแบบเจโตมันก็เดี๋ยวก็เป็นมาอีกอะไรเงี้ย
อืม
ต้องมีปัญญาทบทวนว่าแล้วใครใช้เธอมาทำ
อืม
อืม
ถามตัวเองให้มากๆไม่ใช่ก็ถามตัวเองบ่อยๆว่า
<laughs> มาเองไม่ใช่หรือ เออเออ
ใครใช้สบายก็กลับไปบ้านสิ
เออ
แล้วทำไมไม่กลับ
เออ
แล้วอยู่ทำไมอยู่แล้วทำไมไม่ทำอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ต้องถามตัวเองสอนตัวเองไม่มีใครที่จะมาทำให้เรา ทำ กิเลสให้มันเบาบางได้แล้วก็
อ๋อเราต้องทำเอง
ทำเองหมดเลย
อืม
อืม
ฟังธรรมพ่อท่านมีแต่ชี้ทางให้เราได้สอนนะพ่อท่านก็
ค่ะ
มีจิตที่จะสอนเราแล้วเรายังไม่เอาดีแล้วจะอยู่ทำอะไรอย่างเงี้ยต้องว่าตัวเองอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีหรอกไปว่าคนอื่นไม่ได้เลยอะเรื่องนี้มันเฉพาะตนทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ก่อนที่จะตื่นนอนบางครั้งมันก็เป็นไข้หวัดบางทีอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เพลียนะไม่อยากจะตื่น
ค่ะ
เออเราถ้าไม่ตื่นนี่นะ
อืม
เราฝืนเนี่ยมันหายนะไอ้หวัดนี่มันหายจริงนะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ว่าเราคิดไปก่อน เมื่อเราคิดว่าเราไม่ตื่น6 โมงมันก็ยังเพลียอยู่ดีนั่นแหละ
อืม
แต่ตื่นมาตี 5ทำมันไปเลย
อืม
น้ำมูกไหลก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็กินยาสมุนไพรของเราเยอะแยะอะไรเงี้ย
อืม
พอ จิตมันมีพลังปั๊บรู้สึกโลกมันก็เบาขึ้นนะ
อืม
มันจริงๆนะธรรมโอสถนี่มันจริงๆเลย
อืม
อืม
พอจิตใจเข้มแข็งสู้มัน
อืม
แค่ยังไงก็เดี๋ยวรู้เองแหละอะไรเงี้ยก็ทำไป
อืม อืม
บางครั้งก็ใช้เจโตบางครั้งต้องใช้ปัญญา
อืม
ใช้เจโตอย่างเดียวมันก็เหมือนมันหนักอ่ะมันอึดอะไรเงี้ย
อืม อืมมัน
แต่ใช้ปัญญาปั๊บมันก็จะได้คลี่คลาย
อืม
เหมือนกับตัวที่เราเจโตมันเหมือนตัวหนักๆปึกๆแน่นๆเราไม่คลายอ่ะแต่พอเราใช้ปัญญา
อืม อืม อืม
มาทบทวนและมาหาสาเหตุเพราะอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
ค่ะ
สอนตัวเองอย่างนี้
อืม
มันคลายไปมันเบาไปครึ่งหนึ่ง
อืม
และเหลือแต่ว่าเราทีนี้เราค่อยๆค่อยๆทำมัน ไม่ใช่ว่าเราทีเดียวเห็นใคร
อืม อืม
เห็นใครที่ทำได้อะเราคิดว่าจะทำเหมือนเขาได้ด่วนไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ค่ะ
นี่ตั้ง30เท่าไหร่นะกี่ปีนะ
36 ปี
36ปี
โอ้โหก็เกือบรุ่นแรกเลยนะคะเนี่ย
อืม
เกือบรุ่นแรก
<laughs>
แต่เมื่อก่อนอาจจะอัตราสูงอะไรเยอะแยะ
อืม
อัตรามากอย่างเงี้ยถือดีถือตัวสวยอะไรรวยอะไรเงี้ย
เออแม่ค้า
อืม
ไม่เห็นใช่แต่ว่าใช้เงินก็ใช้เยอะแยะอย่างเงี้ย
เก่านะแม่ค้าเก่า
อืม
อ่า
อยู่ดีๆวันดีคืนดีใช่ไหม
อืม
วันดีคืนดี
<laughs>
ฟังธรรมพ่อท่านให้มาจนไง เราบอกจริงๆนะให้มาลดความสวยไม่แต่งตัวอะไรเงี้ย
อืม
บอกพ่อท่านมาธรรมะพ่อท่านน่ะดีแต่ไม่ชอบตรงที่ว่าไม่ให้สวย
อืม <laughs> ไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบเออใช่
ตอนแรกๆ ตอนที่มาใหม่ๆที่30 ปีที่แล้วมันอายุยัง30แค่นั้นเอง
อืม อืม
อายุ27 28ก็เจอธรรมะที่นี่แล้ว
ค่ะ
30ก็รู้สึกว่ามันยังเด็กนะ
กำลังอยู่ในวัยสาวอืม
ใช่ ก็ให้ลดอย่างงู้นให้ลดอย่างนี้
อืมใจก็เถียงเลย
ก็ใจเถียงว่าธรรมะดีมากเลยอะดีมากชอบธรรมะเพราะท่านมากเลยนะ
อืม อืม
แต่ที่ให้มาลดนี่ลดนั่นนะรู้สึกว่ามัน
มากไป
เยอะไปเนาะ
เยอะแต่ที่จริงไม่เยอะหรอก
อืม
แค่พื้นฐาน
เออ
แต่เราตอนนั้นเราคิดว่ามันติดเยอะ
ค่ะ
มันกิเลสมันหนามันติดตัวสวยตัวอะไรตัวสบายตัวไม่อยากลำบากโอ้ยเกิดมาจากเป็นคุณหญิงคุณนายไม่ชอบอะเป็นอย่างนี้ลำบากอะไร
ค่ะ
ตอนนี้มาเป็นแม่ค้าปอกผลไม้ซะแล้ว
อย่างนี้ แม่ ปอกผลไม้ฟรีด้วยฮะ
พี่ แล้วช่วงที่ลดกิเลสตัวรักสวยรักงามแรกๆอารมณ์มันเป็นยังไงบ้างยากไหม็
ก ทำทีละขั้น
อืม
ตอนแรกก็ ให้แต่งตัวมอซอก็ตัดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคือตัดเป็นด้วยแล้วก็ตัดใส่เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อเป็นช่างตัดเสื้อด้วย
ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ใช่ช่าง
แต่ว่าตัดใส่เอง
คือพี่สาวเป็นช่างใหญ่เราก็ดูไปอย่างเงี้ยก็เลยตัดใส่ตัวเองได้
อืม อืมค่ะ อืม
ค่ะ
เหมือนเสื้อตัวนี้ก็มาจากสกจ
แหม
ค่ะ
ผ้ามาจากสกจไปเก็บมา
แอบนี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้สคจ
อ่า
ใช่
อืม
ไปเก็บมาก็มาเย็บเองก็เย็บใส่ไปอย่างเงี้ยใส่ไปก็
นี่ก็
ดูสีสันดี
ดู เรียบร้อยนะคะ
ใช่
ค่ะ
สวย
ก็เลยวันนี้ตั้งใจจะมาโชว์เสื้อตัวนี้ว่าคนที่บริจาคมานี้จะได้ดูและภูมิใจว่า เสื้อ
ของเราเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ
ใช้ประโยชน์จริงๆแล้ว
ค่ะ
ของที่เขาไม่จำเป็นแล้วนะเราก็ยังทำ
ค่ะ
ก็มาใช้
นำมาทำประโยชน์ได้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ชื่นชมว่า ไอ้การที่สกจนี่เป็นสิ่งที่ทิ้งก็จริงแต่มันมีค่าสำหรับคนที่
ค่ะ
มักน้อยสันโดษ
อืม
แล้วก็เป็นคนประหยัดมีค่ามากเลยอ่ะแต่ถ้าสำหรับเมื่อก่อน เป็นคนก็มีเสื้อหลายตู้งั้น
ค่ะ
มันไม่ดีอ่ะตอนแต่ก่อนคิดว่าดีคิดว่าโก้หรูเป็นคนที่สมัยทันสมัยเป็นคนอยู่ในสังคม
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะถามจริงๆตอนนี้มีกี่ตัวเนี่ยตอนเนี้ย
นั่น ก็มีหลายตัว4 6 7ตัวได้
ฮะ โอ้
โหเนาะหกคิดตัวโหนี่ไม่ใช่โหเยอะนะโหน้อยพี่เข่งทำได้ไงเราสองคนยังไม่ได้
แต่
นี่กำลังคุยกันอยู่ว่าเราจะจัดการกับตรงนี้ได้ยังไงพี่เข่งแนะนำหน่อย
อ๋อ ก็
อยากได้
ใส่มันซ้ำๆไปก่อนตั้งตบะตอนเข้าพรรษาปีที่
ค่ะ
อ่าได้เลิก
แล้วนะ
ค่ะ
ดีแล้วนี่ใกล้แล้วมาแนะนำเลยค่ะ
ใกล้ละ
คือเข้าพรรษาปั๊บเอา2ชุด ไอ้ 4-5 ชุดนั้นเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ไม่ต้องไปแตะภายใน 3 เดือน
อืม อืม
ภายใน3 เดือนนี้ก็ใส่2ชุด
<laughs> เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะจะมีเท่าไหร่แต่ใส่สองชุด
สับไปสับมา นะ 2ชุด
อืม
เสร็จแล้วมาทำไปทำไปมันก็3 เดือนนี้มันก็มันก็ไม่เห็นตายอะไรเงี้ย
อืมก็อยู่ได้
ก็ไม่เห็นขี้เหร่อะไรนะก็เหมือนเดิมมันหน้าตามันก็ไม่ไปแหว่งอะไรก็คิดไป
<laughs>
เสร็จแล้วมันฟาร์มที่จิตของเรามากกว่า ที่เราทำไปทำไปจิตของเรามันจะมีปัญญาขึ้นแล้วก็มัน มีปัญญาขึ้นแล้วก็พยายาม กิเลสมันก็ลดลงที่เราขนขวายอยากตัวอยาก เอามาเสพ มันก็ลดลง
ค่ะ
พอลดลงมันก็ง่ายกว่าการสอนมันแล้ว กิ
มันเริ่มผอมใช่ไหมคะ
เลสตอน ใช่กิเลสตอนอ้วนๆน่ะสอนไม่ได้หรอกมันถือว่าถ้ามีหลายชุดมันดีที่จริงก็เหมือนกันแหละใส่ออกมาก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ก่อนมันไม่ใช่
อืม
จริงๆแล้วมาดูจิตเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้มันต่างกันมากเลยเรื่อง
อืม
แต่งตัวอะไรเงี้ยผมเมื่อก่อนถ้าเป็นอย่างนี้โกกแน่นอนเลย
ค่ะ อืม
ไม่ปล่อย <laughs> ไม่ปล่อยกระเซิงอย่างนี้เนี่ย
ไม่เห็นกระเซิงเลยค่ะพี่ดูเรียบร้อยออก
ก็ซอยเดือนละ
ก็ต้องไปย้อมสีเป็นสีแบบสีอะไรของเขาอะนะมีหลายสี
แต่ก่อนนี้เข้าร้านแต่ก่อนนี้เข้าไปทำผม ทุก
พี่เข่งคะจริงๆคนเรามันบ้าไปเองใช่ไหมคะพี่มันบ้าไปเองเนาะ
อาทิตย์ทุกเดือนนะ บ้าไปเอง ไม่สัญญาอุปทานอุปทาน
แหมสรุปง่ายนะ
ไม่ใช่มันเป็นอุปทาน
เออ
เออ
อุปทานที่เราฝังไว้ว่าอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้ดีอย่างนี้โก้อะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
มันไปฝังอยู่ในจิต
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วถ้าเราไม่มาเจอพ่อท่านน่ะ
อ่า
เราจะเป็นสัตว์ตัวไหนไม่รู้
ค่ะพี่
สัตวาสเก้านี่มันอยู่ในจิตอ่ะ
นี่
ค่ะพี่
ไม่ธรรมดาเลยนะสัตว์พวกนี้มันร้ายๆทั้งนั้นแหละตัวแต่ละตัวร้ายๆหมด
อืม อืม
จริงๆนี่นะขอบคุณพ่อท่านมากที่สุดในชาตินี้นะจริงๆเลยนะด้วยจิตวิญญาณเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เจอพ่อนะไม่รู้สัตว์เป็นตัวที่10หรือเปล่ามันมากกว่าสัตวาสเก้าหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆเลยอ่ะประทับใจมากเลยอย่างเงี้ย
เออ เออพี่เข่งเจ๋งจริงๆเลย
แล้วก็ ไม่ใช่เจ๋งหรอกยังไม่เจ๋ง
<laughs>
ยังไม่ได้ดีอะไรมากมาย
เออก็ดีกว่าน้องๆที่กำลังพยายามพยายามอยู่
ไม่ก็ที่ทำได้แล้วก็มี
อืมถอนใจแล้วเนี่ย
ใช่ที่ทำได้แล้วก็มีแต่ว่าเรายังไม่ไปเช็คเขาว่าตัวไหนที่เราเบาบาง
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่ก็พยายามเช็คดูว่าให้ว่าตัวไหนที่เราเคยหนามาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราเหลือเท่าไหร่เงี้ย
พี่เข่งคะ การแต่งหน้าล่ะตัวใบหน้าเนี่ยพี่เข่งลอกไม่มีเลยเหรอแต่ก่อนอ๋ออ๋อ
ไม่มีเอาแต่ก่อน ไม่ชอบแต่งหน้า
อ๋อ
เพราะว่าหมิ่นไอ้
เหม็นเหม็น
เหม็น
ที่ฟองน้ำชุบแล้วก็หมิ่นเหมือนจะอ้วกอ่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กเลยไม่ชอบแต่งหน้าชอบทำผม
อืม อ๋อชอบเรื่องผมเรื่องเสื้อผ้า
เสื้อผ้าสองอย่าง
อ๋อเรื่องหน้าก็ไม่ต้องลอกค่ะ
เครื่องเพชรเครื่องพลอยทั้งหลายเครื่องประดับน่าจะชอบ
อ๋อ ยังไม่ทันได้แต่งอายุ 20 กว่า
อ๋อ
30ก็เข้ามาปฏิบัติธรรมยังไม่ทันไป
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็มีอะทางบ้านเขามีร้านทองอย่างเงี้ย
อืม อ๋อแต่ยังไม่ไปยึดไปติดอะไรมาก
ก็เห็นมัน อบายมุขรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กนี้มันไม่ค่อยพวกอบายมุขอะ
อ๋อ
พวกอบายมุขจะไม่ไปอะไรรู้สึกว่ารู้บางๆแล้วว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดี
อ๋อ
รู้ว่า จริตผู้หญิงจะต้องไม่ไปยั่วกามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วอายุ 11ก็
ค่ะ
ปฏิบัติเจ้าแม่กวนอิมกับแม่
อืม
ใช่ก็เลยรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยทางโลกเขาก็สอนพื้นฐานมาแล้วเหมือนเรียนอนุบาลมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ได้ฝึกมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะ
ก็ ใช่
เราก็ได้ข้อคิดมากมายนะในเรื่องของขยะภายในทีนี้
อืม อืม
ใช่
เรา
ขยะนอก
ขยะนอก
มาขยะนอกกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ขยะนอกจริงๆต้องถามคุณหน่องดีกว่าว่าคุณหน่องเขาจัดการกับขยะนอกยังไงบ้างให้คุณหน่องเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะวกขอ
ขอเอาพี่เข่งก่อนเอาได้ได้
ขยะขอที่ขอบคุณก่อนแล้วกันนะคะเรามีภาพที่ขอบคุณนะคะว่ามีการจัดการกับขยะยังไงบ้างก็เป็นองค์กรเล็กๆนะคะแต่ว่า
อ๋อ ใช่
ทุกอย่างถ้าเริ่มจากเราก็เริ่มจากจุดเล็กๆไปสู่จุดที่ใหญ่นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นภาพอันนี้จะเป็น
ที่แขขอบคุณค่ะ
ที่เขตอธิบาย
ค่ะพี่
พอดีมีน้องแอลคนหนึ่ง
ค่ะ
มาก
เขาเป็นคนเขียนขึ้นมาแล้วก็เขาจัดให้เขาจัดว่า
อ๋อ
นี่ใส่ของแห้งนี่ขวดนี่อะไรก็แยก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 แต่ละถุงอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็แยกไปเป็นอย่างๆแล้วก็เอาไปท้ายซอย
นี่ก็น้องเขาช่วยกันนะคะ
ช่วยกันเขียนแล้วก็ทุกคนก็ร่วมมือ
อ่า
ขวดก็อย่างนี้ก่อนแห้งแล้วก็ใส่กระสอบอย่างเงี้ย ทำไปทุกจุดเฉพาะ
ค่ะ
นี่เฉพาะกระดาษ
กระดาษอะไรอย่างเงี้ยทำ
อืม
กล่องนมที่แห้งและสะอาด
ที่ขอบคุณค่ะกองนม ใช่
อืม
ถุงพลาสติกที่แห้งและสะอาด
คือ ใช่
ค่ะ
คือช่วยแบ่งเบาภาระทางท้ายซอยที่ขยะ
อืม อื
โอ้โหอย่างนี้ส
ม
วิทยา
ขจรู้สึกว่าดีใจ
โอ้น่ารักเออดีใจอ่ะใช่
มากเลยค่ะเพราะทุกอย่างนี้ไปสะอาดหมดเลย
ใช่
ใช่
ก็ท่านสมณะก็จะได้เบาแรงไปเยอะ
ใช่
ใช
เลยนะคะ
่
ค่ะ
ค่ะ
แต่
พอเห็นทางขอบคุณทำแล้วเนาะชื่นใจขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
ก็ทำมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่าแต่ก่อนก็ ทำมา ไม่กี่ปีนี้แหละแต่ว่ามันเป็นมา10 กว่าปีแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆทำเป็นล็อกๆว่าจะทำเป็นล็อกแบบมาตรฐานแต่ว่าไม่มีใคร
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องสนับสนุนโดยการหา
แต่นี่ก็ไปแฝนแล้วก็มัดมัดมัดถุงแล้วก็เต็มแล้วก็มัดแล้วก็เอามามัดใหม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยจริงๆแล้วอย่างนี้ก็ได้นะ
ได้ได้
ค่ะ
คือไม่
ได้
เอาง่าย
จำเป็นที่จะต้
ใช่
เออ
องมีไปซื้อไอ้โน่นมาทำ
ค่ะ
อืม
ถังขยะหรืออะไรอย่างนี้อันนี้ก็วัสดุนี่ก็เป็นวัสดุ
มันเกะกะกว่า
เออ
ที่เราเหลือใช้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่เข่ง
แต่นี่เอากระสอบอัดกระสอบไว้แล้วก็เขียนป้ายเฉยๆเขียน
ค่ะ ค่ะ
เขียนป้ายด้วยลายมือของเรา
ให้ทำ
ค่ะ
กับเครื่องมือที่
แต่ละคนร่วมมือกันมากเลยอะ
อื
ร่วมมือ
ที่
ม
กันทุกคนเลย
สำคัญนี่ก็คือว่า นอกจากแยกแล้วเนี่ยเรายังทำให้สะอาดอันเนี้ยตรงเนี้ย
อ่าก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกัน
ที่เราประสงค์มากเลยที่สขจประสงค์เป็นอย่างยิ่งเลย
แล้วมีกะละมังสองลูกลูกหนึ่งใส่แฟบลูกหนึ่งก็สะอาด
ค่ะ อืม อืม
และพอใครกินแกงอะไรเต็มถุงก็มาล้างชุดเตตรงที่
ค่ะ อืม
เอสบู่
อ๋อจริงๆนี่ก็ถูกทักเหมือนกันนะบางทีเราต้องเรียนรู้ร่วมกันกับพี่น้องนะอย่างสคจเองก็ถูกคุณหน่องเขาทักว่าเนี่ยซิงค์ล้างจานทำไมมีหลุมเดียวทำไมไม่มีสามหลุมสองหลุมอะไร
อืม ต้องมีสอง สอง
เออเห็นไหมเราก็ถูกติง
ใช่
แล้วก็เออบางทีเราก็ต้องจัดอะไรเพิ่ม
คือมันเราก็ต้องใส่แฟบลงไปแล้วก็ใส่
อืม
ค่ะ
น้ำยาล้างจานลงไปแล้วก็
ค่ะ
มาอีกน้ำแล้วก็ แขวนขึ้นไปแล้วมันแห้งก็สะอาด
อืม ค่ะแล้วทำไมถึงคิดทำตรงนี้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าสวจท้ายซอยเขาบอกว่าลำบาก
อ่านี่
ตอนที่เคยพูดบอกว่า
<laughs>
ไม่มีคนช่วย
ค่ะ
แล้วก็ไปเละที่สุด
เออ
พวกเรากันเองมาทำไม่ดี เขาว่าพวกเราอ่ะพวกเรา
อ่า ค่ะ
ไม่ร่วมมือกัน
ค่ะ
ก็ฟังแล้วเหมือนสะเทือนใจเหมือนกันว่าพวกเราก็อยู่กันหลายคนก็ช่วยกันทำและคนนี้ทำคนนี้ทำอีกคนไม่ทำเหมือนกับเขาเป็นแกะดำในตรงที่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
บางคนมันใส่แล้วมันขี้เกียจมันก็ใส่เถกถังขยะไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมต้องทิ้งอะไรเงี้ย
ค่ะ เออเราก็จะช่วย
เอามาล้างก่อนล้างก่อนทำไมมักง่ายอะไรเงี้ย
เออเราก็จะเตือนกันสะกิดกัน
ครั้ง เตือนกัน
เอ้พี่เข่งแล้วใครเป็นคนเก็บฮะพอมันเต็มเนี่ย
อ๋อมีงามใจกับแอวสองคน
อ๋อสองคนก็จะช่วยกัน
สองสามคนช่วยกันทุกคนแหละคนไหนว่างก็แต่ว่าส่วนใหญ่แอลกับงามใจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาจะเป็นคนเก็บไปท้ายซอย
ก็ ค่ะ
และพอท้ายซอยมีขวดก็สัมมนาก็ตอบแทนกลับมาเป็นกระสอบ
ค่ะ
อืม
มาใส่น้ำยาต่อไปอีกตั้งเยอะเหมือนกันหลายกระสอบ
ค่ะเราก็จะหมุนเวียนของเราเนี่ย
หมุนเวียนกันค่ะ
ค่ะ
ขวดหมายถึงขวดน้ำดื่มใช่ไหมคะพี่เข่ง
ใช่น้ำดื่ม 1.5เลย
ที่พี่น้อง 1.5 ลิตรเนี่ย
ใบหนึ่ง 3 บาทกว่านะ
ที่พี่น้อง ใช่
อืม
ถ้าพี่ซื้อใหม่3 บาทกว่าใช่
ใบใหม่
3 บาท7
ไหม
3 บาท 60
อืม
ก็มาเอาจากท้ายซอย100 100ใบก็ตั้ง300กว่าแล้วเกือบ 400แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เยอะเยอะเหมือนกัน
เราก็มาหมุนเวียนบรรจุพวกน้ำหมักใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
น้ำหมักชีวภาพบ้างพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้นะคะ
ก็น้ำยาซักผ้าน้ำจานเนี้ย ทำแล้วก็ดีอ่ะแล้วก็เป็นระบบ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ทุกคนมันก็ต้องเอาเยี่ยงอย่างเราเป็นตัวอย่างที่ดีดีกว่าเราไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าทำไมพนักงานประมาณ10ชีวิตเนี่ยนะคะ
10 กว่า10กว่าทั้งอาสาสมัคร
รวมทั้งอาสาสมัครก็10กว่า สามารถทำงานได้ขนาดนี้นะ
ทุกคนน่ะขยันหมดแหละ ใช่
เออ
ก็น้องๆก็ขยันนะ
คือดูแง่ของ อัตรากำลังกับผลผลิตว่าผลผลิตเยอะนะ
เยอะมากเป็นสิบสิบล้าน
เยอะมาก นะ <laughs> ต่อปีเหรอ
เยอะมากเยอะ
แล้ว ยังขาดทุนไหมยอดขนาดนี้
มันไม่ขาดหรอกแต่ว่ากำไรเงินเดือนแล้วก็
คือเราไม่มีเงินเดือน
ใช่ไม่มีเงินเดือนแล้วก็อีกอย่างเรากำไรน้อย
อืม อืม
แต่ก็กำไรอะนะพออยู่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะมันเป็นนัยยะเชิงเศรษฐศาสตร์ที่คนทางโลกเนี่ยคนที่อยู่ในสังคมทุนนิยมเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจหรือทำความเข้าใจในเรื่องคำว่าบริษัทขอบคุณนี่ยาก ใช่ไหมคะพี่
ใช่เขาคิดว่าบุญนิยมจะต้องไม่มีกำไรไหนมีแต่บุญอย่างเดียว
ค่ะ
มีพออยู่ได้คือเงินเดือนของเราเหลือเราใช้น้อยเรากินน้อยใช้น้อยเราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือย
ค่ะ
ก็กินข้าวมื้อหนึ่ง ที่มากหน่อยบางคนก็สองมื้ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ผ่านไปแล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็มากินอีกมื้อหนึ่งหรือสองมื้อ
ก็กินใหม่ ใช่มี
ถ้าเราคิดเป็นเงินขึ้นมาวันหนึ่งค่าอาหารของเราจะเท่าไหร่
ก็ไม่มากนะพวกเรามันกินแบบ
อ่า เอาเต็มที่เลย200 บาทพอป่ะ
เต็มที่ก็ไม่ถึง
ต่อหัว
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงนะ ไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่เท่านี้
พวกแกงจืดมันก็
<laughs> ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นส่วนกลางหมด
ส่วนกลางหมด
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันแบบนี้
ที่ ใช่แบบจิตดีอ่ะเป็นสาธารณโภคีรู้สึกว่าจิตจะดีมากกว่าส่วนตัวนะ
ค่ะ แล้วแบบนี้พวกเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ไม่ต้องห่วงกลัวถูกตัดไฟแล้ววันนี้
ไม่กลัว
จ่ายไฟไม่ทัน
ไม่กลัวไม่มีตัวกลัวแล้ว
ไม่มีตัวกลัว
เพราะมันพ้นจากตัวกลัวแล้ว
อืม
กลัวจนกลัวอะไรมันพ้นแล้วมันไม่รู้ถ้ากลัวจนก็ไม่กล้ามานั่น
อืม เพราะตั้งใจมาจะ
ที่นี่เขาไม่สอนให้รวยไง ไม่มีมาให้รวยในวัดอ่ะไม่มี
ค่ะ พี่เข่งคะใกล้เข้าพรรษาเข้ามาทุกทีแล้วพี่เข่งอยากชวนพี่น้องที่ติดตามชมรายการลงมือปฏิบัติยังไงบ้าง
ก็อย่างน้อยศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็กินมังสวิรัติในวันเกิดก็ได้หรือว่าบางคนทำได้ในพรรษา3 เดือนน่ะให้ได้สัก3 เดือนต่อปีหรือว่ายังไงก็จัดสรร
ตั้งตบะเพื่ออะไรคะพี่เข่ง
เพื่อให้เราลดกิเลสที่เราเคยอยากนี่อยากนั่น และไอ้ตัวที่ ศีลเราบกพร่อง
บางคนเขาบอกว่าไม่มีเลยไม่เห็นมีกิเลสอะไรเลยนะพี่เข่ง
อ้าว ไม่มีกิเลสแสดงว่าเขาโมหะไม่รู้ตัว ที่จริงอะกิเลส
ก็มีกินก็กินไปสิเขาก็จะพูดอย่างเงี้ย
ตัวอยากนี่ก็กิเลส
อืม
เออ
ตัวเสพนี่ก็กิเลสกิเลสตัวโกรธไม่มีกิเลสได้ไง
เออ เออ
มีแต่ก็อ่านไม่รู้
แต่ไม่รู้ อ่านไม่ออกเหมือนคนยังไม่ได้เรียนหนังสือ
เหมือนเราแต่ก่อนแล้วก็อ่านไม่ออกทำไมอะสุขไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อ่านไม่ออก
ก็เป็นเงินของเราเนาะเราคิด
เราซื้อกินเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
แล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย
พี่เข่งคะหน่องอ่ะเขาถามแต่พี่เข่งเขายังไม่เฉลยของเขาเลยการแยกขยะของเขาทำไงบ้าง เชิญค่ะเหลือเวลาอีกนิดหน่อย
เอาเลย
ก็ จะเข้าพรรษาเนาะเราก็ทีมสขจของเรานะคะก็จะมีการ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเช็คศีล
ค่ะ
ในทุกวันอังคารตอนเย็นกับท่านธรรมาวุฒโธนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็จะเข้มข้นกว่าช่วงธรรมดานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าสำหรับตัวเองนะคะก็จะ น่าจะมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นอย่างเช่นใช้เงินไม่ใช้เงินสักอาจจะตั้งไว้ในวันอะไรคืออาจจะเว้นแบบอาทิตย์ละวันหรืออะไรอย่างเงี้ย
3 เดือน ให้ใช้ได้วันหนึ่ง
ใช่อะไรแบบนั้นแล้วก็สำหรับเสื้อผ้าอย่างที่เมื่อกี้ฟังพี่เข่งเรามีแค่7ชุดเองของเราวันนั้นเราลองนับกันดูนะ
ค่ะ มันมากกว่านั้นยังไม่กล้าพูด
ยัง เยอะนะ
ไม่สกจรวย
<laughs> ไม่กล้าพูด
สกจรวยตัวไหนที่เขาให้มาเราก็เหมาะกันแล้ว
แต่ตัวเนี้ยก็สขจเหมือนกันนะคะตัวเนี้ย
ใช่
ค่ะ
ยังดูดี
คือแบบลูกเขาบริจาคคือยังใหม่ๆเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะพยายามที่จะคือจริงๆแล้วทำงานสกจบางทีกิเลสมันก็ขึ้นนะมันเห็นอะไร
เห็นกิเลสตัวเองเลยแหละค่ะ
ก็ค่ะ ต้องพยายามคิดถึงตัวกิเลสแล้วก็ลดละให้มากขึ้น
ค่ะ ต้องกลับมาสู่เป้าหมายลดกิเลสลดกิเลส
เดี๋ยว จะฝากให้ผู้ชมอีกนิดนึงนะ
ค่ะ
เชิญค่ะพี่เข่งค่ะ
ค่ะเชิญพี่เข่งเลยค่ะ
ค่ะ คือว่าจะบอกตั้งแต่เด็กก็มีความหมายนะที่เจ้าแม่กวนอิมให้ สโลกทำไว้
ค่ะ
คือว่าดินแดนสวรรค์มิห่างหาย
ค่ะ
มันฝังอยู่ภายในใจเรานี่มิต้องดันด้นหาองค์เจดีย์ใจเรานี้คือที่สถิตเอ่ยก็คือว่าดินแดนสวรรค์ถ้าเรา มีมรรคผลแล้วก็ทำความดีเยอะๆมันก็อยู่ภายในใจเรา
ค่ะ
ไม่ต้องไปแสวงหาเจดีย์ที่ไหนหรอกมันอยู่ที่ตัวเราหมดเลยทุกอย่าง
อืม อืม
สถิตอยู่ที่ตัวเราหมด
อยู่ที่หัวใจของเรานะคะท่านผู้ชมคะสำหรับรายการดินอุ้มดาวนะคะก็ยังสนทนากันอยู่โดยมีเป้าหมายที่จะนำไปสู่การจัดการทั้งขยะนอกและขยะในนะคะขยะนอกหมายถึงสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเราก็จะทำการจัดสรรและจัดการให้ดีเกิดประโยชน์สูงประหยัดสุด
ขอบ
สำหรับขยะในคือกิเลสตัณหาอุปทานที่อยู่ในจิตวิญญาณของเราเราก็จะตั้งใจภาคเพียรเพื่อลดลงลดลงนะคะพี่เข่งแล้วก็คุณหน่องด้วยเราจะร่วมเดินทางไปสู่เป้าหมายอันเดียวกันคือการพ้นทุกข์นะคะช่วงนี้ใกล้เทศกาลเข้าพรรษาแล้ว
จ้า
รายการของเราก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะร่วมเข้ามาตรวจสอบตัวเองและตั้งจิตตั้งใจว่าพรรษานี้เราจะทำอะไรกันบ้างเพื่อเป็นการยกระดับพัฒนาจิตวิญญาณของเราสำหรับทีมงานสคจเองนะคะอย่างที่คุณหน่องบอกไปว่าเราจะมีกิจกรรมตบะหรรษานะคะพบสมณะทุกวันอังคารช่วงเวลา 17 นาฬิกา แล้วก็อาจจะนะคะเราทำมาแล้วแต่ยังไม่ต่อเนื่องนะก็คือทุกวันเสาร์จะพยายามเปิดโอกาสให้จิตอาสาที่เข้ามาช่วยงานได้พบปะสมณะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะในช่วง 17 นาฬิกาเหมือนกันนะคะท่านที่ติดตามฟังรายการอยู่นะคะสนใจจะร่วมกิจกรรมกับสขจ.ก็ขอเชิญนะคะที่ชุมชนสันติอโศกนะคะกิจกรรมของเรายังรับบริจาคของเก่าที่ไม่ใช้ของใหม่ที่เกินจำเป็นเข้ามาแปลเป็นทุนสนับสนุน FMTV แต่ขออภัยนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่มีของมากมายให้เราออกไปรับขณะนี้บุคลากรของเราน้อยแล้วก็ป่วยนะคะอาจจะช้าและไม่ทันใจถ้าหากเป็นไปได้นะคะอยากจะเชิญว่ามาวัดกันบ้างดีไหมคะเอามาทีละน้อยก็ได้ขนมาทีละนิดทีละหน่อยแต่มาบ่อยๆแล้วเราจะได้คบคุ้นกันสำหรับวันนี้นะคะเราทั้ง3คนขอจากลาไปก่อนเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ